จ๋าเชื่อนะคะว่าคนทำอาหารทุกคนเนี่ยจะต้องมีคนที่เรียกว่าเป็นไอดอลของเราเนาะจ๋ามีหนึ่งคนค่ะคือคุณไอน่ากาเทนนะคะตอนที่เริ่มทำอาหารก็คือฝึกจาก recipe ของเขาเยอะมากเมนูวันนี้เรียกว่าเป็นเมนูที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณไอน่ากาเทนเหมือนกันค่ะเป็น Weeknight Bolognese นะคะ ผัดเนื้อบดใน extra virgin olive oil ค่ะพอเวลาที่เราผัดเนื้อเนี่ยมันจะมีน้ำออกมาจากเนื้อนะคะผัดไปเรื่อยๆจนน้ำจากเนื้อเนี่ยกลับเข้าไปในตัวเนื้อ พอเข้าเนื้อกันดีแล้ว deglaze ตัวเนื้อด้วยไวน์แดงหนึ่งถ้วยกับอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ เมื่อเราผัดทุกอย่างด้วยความร้อนนะคะ มันจะมี brown bits ต่างๆที่อยู่รอบๆขอบขอบหม้อ เพราะฉะนั้นการที่เรา deglaze ก็คือการเอาแอลกอฮอล์หรือว่า liquid อะดึงเอาพวก brown bits ซึ่งมันจะเป็นตัวรวมของรสชาติอะให้กลับเข้ามาอยู่ในซอสค่ะ การต้มเส้นก็คือต้มน้ำต้องเดือดนะคะแล้วก็ใส่เกลือเข้าไปเยอะๆเขาบอกว่าให้ทำให้น้ำเนี่ยเหมือนน้ำทะเลเลยเพราะว่าเป็นจังหวะเดียวที่เราจะปรุงรสของเส้นได้ซอสเนื้อเนี่ยค่ะถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ pasta ที่เป็นหลอดนะแนะนำให้เป็น pappardelle หรือว่าเส้นใหญ่เพราะว่าเนื้อสัมผัสของตัวเส้นจะค่อนข้างเยอะแล้วมันก็จะช้อนเอาตัวซอสเนื้อขึ้นมาให้มันอยู่ในคำเดียวกันได้นะคะ ซอสหลังจากที่ตุ๋นมา สิบ นาทีแล้วเนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาเส้นใส่ลงไปเราปรุงต่อ เราใส่ใบเบซิลนะคะ เราใส่ nutmeg อย่าเยอะนะ เพราะว่า nutmeg นี่ต้องบอกเลยว่ามันเป็น spice ที่กลิ่นค่อนข้างแรง เคล็ดลับของการทำให้ซอสตัวนี้นัวขึ้นมาในเวลาอันสั้นก็คือการเติมวิปปิ้งครีมเข้าไปในตอนท้ายค่ะ